นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
โอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้า คนรักมากมาย
มุ่งมั่นพัฒนาอาสารับใช้ เรียกง่าย ใช้คล่อง ว่องไว ไว้ใจ เลือกทีมงาน นายประยูรแก้วสะอาด เข้าไปดูแล ช่วยเหลือชุมชนเอื้ออาทรอย่างแท้จริง
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเอื้ออาทรทุกท่าน ท่านใดที่โอนสิทธิ์จากกรมที่ดินแล้ว โปรดไปใช้สิทธิ์ใช้เสียง เลือกผู้จัดการนิติ เลือกคณะกรรมการนิติ อย่าเห็นกับแค่เงิน 200 บาท จนลืมความถูกต้อง ซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นาน ในวันอาทิตย์ที่ 24 ธันวาคม
ชีวิตลูกแย่
2566 ลงทะเบียนตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึงเที่ยงเท่านั้น
ลงมาวัดบางแค วัน
เป็นวันเลือกตั้งผู้จัดการนิติและคณะกรรมการนิติโปรดเลือกนายประยูรแก้วสะอาด
พ่อโปรดช่วยลูกที อยากจะมีชื่อเสียง
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
เป็นผู้จัดการนิติคนใหม่โปรดเลือกนายชูศักดิ์ลิ้มสุวรรณนายกิตกรไวยปัญญาเป็นคณะกรรมการนิติคนใหม่
มาหลา ยปี ยังไม่พ้นจากความปวดร้า วโอมสิทธิเท้าฟื้นเจริญสีให้ลูกมีคนรักคนเมตตาให้ลูกโด่งดังกับเขาเถิดนะชื่อเสียงก้องฟ้าคนรักมาก
โปรดเลือกนายประยูรแก้วสะอาด เป็นผู้จัดการนิติคนใหม่ โปรดเลือกนายชูศักดิ์ ลิ้มสุวรรณ นายกิตกรไวยปัญญา เป็นคณะกรรมการนิติคนใหม่ มีทุกข์ร่วมปรึกษา มีปัญหาร่วมแก้ไข เข้าถึงชุมชนอย่างเข้าใจ เอาใจใส่ให้ความสำคัญ เพื่อสานต่อทุกการพัฒนาของชุมชน ให้เป็นไปอย่างต่อเนื่อง มีทิศทาง ตรงใจ ตรงความต้องการของชุมชน โปรดเลือกนายประยูรแก้วสะอาด
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
เป็นผู้จัดการนิติคนใหม่ และโปรดเลือกนายชูศักดิ์ ลิ้มสุวรรณ นายกิตกรไวยปัญญา เป็นคณะกรรมการนิติคนใหม่ มีสิทธิ์ต้องใช้ ร่วมใจเลือกตั้ง ทุกเสียงคือพลัง เลือกตั้งคนดีเข้าชุมชน เลือกทั้งที เลือกยกทีม
ไม่น่ากูงามคือดังพระแมนให้แขนกูงามดังพระนารายณ์ให้ฤทธิ์กูงามดังพระจันทร์ฉายสาวเมืองสวรรค์ยังอยู่บ่ได้เมื่อเห็นหน้ากู